สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้มีพระมาให้รับชมกันนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ กฐิน63ครับผม หลวงพ่อรวย วัดตะโกอำเภอภาชีนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับผม กฐิน63นะครับ กฐิน2563วัดตะโกอำเภอภาชีนะครับ จังหวัดอยุธยาครับ หลวงพ่อรวยนะครับ ใครยังไม่มีก็รีบหาสะสมไว้นะครับสำหรับคนที่ชอบ พระเครื่องนะครับ พระหลักร้อยนะครับ พระพุทธคุณหลักล้านนะครับสำหรับหลวงพ่อรวยนะครับ สวยงามมากนะครับ มีหลายรุ่นนะครับสำหรับกฐิน63นะครับ มีปัดทองปัดเงินนะครับ หลายรุ่นนะครับ ใครไม่มีก็หาเช่าบูชานะครับ พระหลักร้อยเองนะครับ สวยสำหรับหลวงพ่อรวยนะครับกฐิน63นะครับ ครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณที่รับชม รับฟังคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ครับขอให้รวยทุกๆคนนะครับสำหรับคนที่ชมคลิปนี้นะครับ ครับสวัสดีครับ